ก็ผู้สื่อข่าวพี่ปูก็ไปพูดคุยไปถามมาโน่
ครับ
โพลกิ้งมา เอ๊ะทำไมปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทำไมชุดเด็กๆ
ครับ
ชุดต่างๆหลายๆชุดที่ผ่านมาทั้ง 16 19 ปีเนี่ยในระดับอาเซียนหรือในระดับเอเชียเนี่ยทำไมมันถึงล้มเหลว
อืม ครับ อืมอืม
ทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จเลย
ครับ
อ่ะถ้าจะยกตัวอย่างถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่ที่ว่าเอ๊ะทำไมทีมชาติชุดใหญ่คว้าแชมป์ AFF ซูซูกิคัพได้
อ่า
ขณะเดียวกันตรงข้ามกันขณะที่ U23 ของซีเกมเอย19 ปีเอยรวมถึง 16 ปีเนี่ยมันล้มเหลวในระดับอาเซียนพี่ปู
อืมอืมครับอืมมาโน่ว่าไง
อ่ะมาโน่ก็พูดถึงตรงนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือฟุตบอลไทยในระดับเยาวชนเนี่ยตอนนี้ปัญหาก็คือ เกมต่างๆที่ระดับเยาวชนเนี่ยไม่มีให้โดยเฉพาะเกมนานาชาติพี่ปู
ครับ อืมอืมอืม
ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันเลยโดนทอนลงไปเยอะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งทัวร์นาเมนต์ในเมืองไทย
อืม
มันไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยมันจะเอาเขาเรียกว่าอะไรมันจะอาศัยการฝึกซ้อมอย่างเดียว
อ่าอืม ครับ
อาศัยการเก็บตัว7วัน4วันอย่างเดียว
อืม
มันคงไม่ส่งผลต่อการพัฒนาอย่างแน่นอน
อืมอืมอืมเขาก็มองคล้ายๆกับหลายๆคนนะ
ใช่ใช่ใช่
คือบางทีเนี่ยพอเราไปมองผลการแข่งขันเนี่ยมันเป็นปลายยอดนะฮะแต่ว่าเหตุผลต้นเหตุที่มันมีที่มาที่ไปเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
พอบอกไปแล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่า
ครับ
อ้างที่อื่นเขาก็ไม่มีเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับมาแก้ตัวแต่ว่าอาจจะวันนี้มาโน่เป็นคนพูดนะครับอย่างทัวร์นาเมนต์ในประเทศพอไม่มีปั๊บเนี่ยยูทลีกก็ไม่มีแข่งขันถูกไหมพอไม่มีทัวร์นาเมนต์ในประเทศปั๊บปัญหาที่มันเกิดก็คือนอกจากไม่มีเกมให้เล่นแล้วเนี่ยนะครับการเฟ้นหาผู้เล่นมันก็จะยังไม่มีผู้เล่นที่จะขึ้นมาถ่ายเลือดมา
อย่ามาแก้ตัว ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่
สลับสับเปลี่ยนหรือว่ามีจำนวนผู้เล่นให้เลือกมากเหมือนเมื่อก่อนนี้อันนี้คือเหตุผลหนึ่งใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวปีนี้เนี่ยเดี๋ยวเริ่มจะมีทัวร์นาเมนต์ของเด็กๆให้เล่นกันละในเมืองไทย
ครับ อ่า อืม
ถ้ายิ่งมีทัวร์นาเมนต์เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแน่นอนว่าประชากรฟุตบอลจะเยอะขึ้น
ครับ ครับอืม
สองประสบการณ์ของเด็กๆที่ได้รับโอกาสลงสนามได้รับโอกาสเล่นการเดินทางไปสนามฟุตบอลต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการพัฒนาขึ้น
อืมอืม
เพราะเชื่อว่าหลังจากนี้ต่อไปเมื่อไหร่ที่มีทัวร์นาเมนต์เกิดขึ้นการพัฒนาของวงการฟุตบอลเด็กเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปด้วย
อืม ครับ
อืม
ทัวร์นาเมนต์ในต่างประเทศอ่ะบางคนก็บอกอย่างคุณโอภาสก็บอกว่าทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศไม่มีเวียดนามเขาก็ไม่มีหรือเปล่าอันนี้ไงนี่คือเหตุผลที่คุณคนจะบอกว่าเอาที่อื่นเขาก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอ่ะมันก็เป็นมุมหนึ่งที่มาโน่หรือว่าโค้ชคนอื่นก็บอกว่าก็มันก็ไม่มีเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าของเราในประเทศก็ไม่มีด้วยมันก็จึง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่ได้เหนือหรือแตกต่างจากกันกว่ากันแล้วก็เราเองก็ไม่ได้ test ไม่ได้ทดสอบอะไรตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ของเรามันก็ได้แตกต่างนิดนึงนะเวียดนามเนี่ยเขาไม่มีทัวร์นาเมนต์ก็จริงแต่เขาส่งทีมไปเก็บตัวอุ่นเครื่องในต่างประเทศ
ใช่ ครับ ใช่ครับ อืมใช่ใช่
ก็หาทางออกแบบนั้นนะฮะ
คือในช่วง FIFA Day หรือว่าช่วงต่างๆเนี่ยเวียดนามพยายามที่จะให้
อืม
ทีมเด็กๆพี่ปู
ครับอืม
เดินทางหรือว่าเชิญทีมอุ่นเครื่องแล้วก็ต้องบอกว่ามีการรวมตัวของทีมอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับอืม
ไม่ใช่แค่เวียดนามพี่ปูหลายๆชาติดีกว่า
ครับ อืม
ขณะที่ไทยเนี่ยบางครั้งเราต้องยอมรับว่าถ้าหากว่าไม่ใกล้เคียงหรือไม่นับถอยหลังเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จริงๆเนี่ย
อืม อืม
แทบจะไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลย
ครับ
ไม่ได้เปิดแคมป์กันเลยอ่ะ
อ่าฮะคุณใหม่ๆบอกว่าใครบอกว่าเวียดนามไม่มีลีกเยาวชนเขามีนะ
ใช่ใช่เขามีลีกเยาวชนด้วย
ก็ ครับนะฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ